สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เราก็ จะมาอัปเดตพลังงานความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ทุกวันอังคารเนาะอย่างรู้ๆกันทุกวันอังคารเวลาบ่ายสอง ก็จะมีคลิปความรักที่ไม่ชัดเจนในรูปแบบต่างๆมาให้ดูกันนะคะ ส่วนวันนี้ก็เช่นเคย ความรักที่ไม่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตามเนาะ เข้ามาดูกันได้เลยนะคะ ได้ทั้งหมด สิบสอง ราศีเลยเอาเป็นว่าถ้าสถานการณ์ตรงกับคุณก็ถือว่าเป็นดวงคุณได้ แต่ก็อย่าลืมว่าต่อให้มันตรงนะคะ ผลลัพธ์ก็อาจจะได้ไม่ตรงสำหรับทุกคน ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็มาดูส่วนตัวได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ไม่มีกองหนึ่งกองสองกองสามกองสี่ มันมีแค่กองเดียว เพราะมันเป็นพลังงานรวมแบบเดียว เป็น Collective นะคะ ไม่ใช่ Pick a card เนาะ อ่ะ แล้วก็ตอบคำถามที่เพื่อนๆ คนดูหลายๆ คนถามเข้ามาว่า คุณไทนี่คะรูปที่อยู่ในโปรไฟล์ YouTube ที่หน้าตาลูกครึ่งลูกครึ่งฝรั่งฝรั่งนั่น เป็นรูปคุณเองหรือเปล่า อันนี้ตอบเลยค่ะ ใช่ค่ะ รูปเราเองค่ะ แล้วก็มีคนก็ถามอีกว่าเมื่อไหร่จะเอาหน้าออกมาแปะหน้ากล้องบ้าง อันนี้ก็คิดว่า อาจจะมีบ้างเนาะ เพราะว่าเป็นคนลึกลับไม่ค่อยชอบเอาหน้าออกกล้องเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าถ้ามีเหตุจำเป็นก็อาจจะต้องเอาออกบ้างในบางครั้ง ดังนั้นก็ติดตามกันไปเนาะ เผื่อจะได้เห็นหน้าค่าตากัน ดุกดิกดุกดิก เคลื่อนไหวได้ดีกว่าภาพถ่ายนิ่งๆ โอเคเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานดูกันเลยดีกว่าว่า สัปดาห์นี้พลังงานความรักที่ไม่ชัดเจนจะเป็นไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ อืม ขอสับไพ่ก่อนนิดหนึ่ง จริงๆสับไปแล้ว แต่ว่าขอสับเพิ่มเติมหน่อยเดียว อ่ะ พอ ดูกันดูกัน โอ้ ใบแรกนะคะ Two of Cups อุ้ย เปิดมาก็ดีเลยวันนี้ แลดูแบบว่าสดใสซับซ่า <laughs> แล้วก็นะคะ ว้าว Page of Cups ดีจัง อย่าลืมนะ ตรงแต่อาจจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนเนาะ แล้วก็ Temperance ค่ะ อืม Two of Wands ไม้เท้าสองอัน The Magician ว้าว ไพ่ดีมากเลยวันนี้ โอเคมากๆเลยค่ะ The Empress Strength ว้าไพ่ดีมากเลยวันนี้ ดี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 แอบกรีดกราดเหมือนเป็นดวงตัวเองว่างั้น Judgment Three of Swords แล้วก็ The Hangman อ่า โอเคจ้า และดูเหมือนว่าคู่กรณีของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ คู่กรณีของคุณนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มที่จะรู้สึกว่าต้องตัดสินใจแล้ว เอาจริงๆ ตัดสินใจไปแล้วเรียบร้อย ตัดสินใจไปแล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นที่เรียบร้อยเลยว่า เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ชีวิตเขาในตอนนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากเลย แอบส่องคุณ งานการก็เท่าที่ดูก็ไม่ค่อยเห็นมีทำเนาะตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ทำอะไรอยู่บ้างเดี๋ยวแอบขอแอบดูก่อนเนาะ The Magician เอาเป็นว่านะคะ ตอนนี้นะคะเขาส่องคุณดู ส่องแอบส่องชีวิตคุณอยู่ว่า ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ที่ไหนแบบไหนยังไงบ้าง และที่สำคัญ อยากรู้ว่าคุณไปกับใคร คบกับใครอยู่ไหม ยังโสดอยู่หรือเปล่า เพราะเท่าที่คุยกัน หรืออาจจะไม่ได้คุยกันเลย เขาก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ชีวิตส่วนตัวคุณเป็นยังไงบ้าง ดังนั้นสิ่งที่เขาอยากจะให้มันเกิดขึ้นก็คือ อยากจะ offer ความรักให้คุณมากเลยค่ะ อดรนทนไม่ได้แล้วด้วยตอนนี้ อย่าลืมนะคะว่าสถานการณ์อาจจะตรงกันเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้ผลลัพธ์จะออกมาเหมือนเดิมทุกคน ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในเร็ววันนี้นะคะสำหรับบางคนเท่านั้นนะ คุณจะได้รับข่าวดีจากคนคนนี้ก็คือเขาจะเข้ามาหาคุณแล้วบอกคุณว่า เรามาลองคบกันดูไหม ลองชัดเจนขึ้นไหม เพราะเท่าที่ดูตอนนี้เขามีความมั่นใจขึ้นมาเยอะ แต่ว่ามันกลายเป็นคุณที่ไม่มั่นใจในตัวเองช่วงนี้ อ้วนขึ้นไหม กินเยอะหรือเปล่า หรือว่าไม่ค่อยสบาย เพราะเท่าที่ดูคนที่มั่นใจในตัวเองคือเขานะ แต่มันกลายเป็นคุณน่ะที่เกิดเรื่องที่ไม่ค่อยมั่นใจเกิดขึ้นในตอนนี้ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ ถ้าเข้ามาดูแล้วมันตรงกับคุณคือคุณขาดความมั่นใจในบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณช่วงนี้ คุณรู้สึกว่าคุณขาดสมดุลกับชีวิตคุณ เช่นอาจจะแบบว่า ยังไม่พร้อม อย่าเพิ่งมาลดน้ำหนักก่อน ยังไม่พร้อม อย่าเพิ่งมาเปลี่ยนสีผมก่อนนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปตามสไตล์ของแต่ละคนเลยเนาะ นั่นแหละ กลายเป็นว่าพอเขาพร้อมแล้วคุณจะไม่พร้อมทีนี้ อืม เอาไงดีอะ <laughs> ความพร้อมมาไม่เท่ากัน แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าเขาก็ไม่อยากรอด้วยนะ The Hangman กลับหัว แล้วก็ที่สำคัญ Temperance ความอดทนไม่มีละ มันเหมือนกับเขาหายไปช่วงนึง แต่ถ้าเขาไม่หายนะ เขาก็เหมือนกับส่องคุณอยู่ช่วงนึงแล้วว่า คุณพอที่จะเป็นไปได้ไหมที่เราจะได้มาคบกัน พอที่จะเป็นไปได้ไหมถ้าเรามาชัดเจนกัน แล้วก็คบกันไปในระยะยาว ดังนั้นพอเขาเห็นว่ามันเป็นแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้ก็คือว่าโอเค ดูแล้วเป็นไปได้ ดูแล้วน่าจะอย่างนั้น ดูแล้วน่าจะอย่างนี้ เขาก็อาจจะพักไปแล้วช่วงนึง พักแล้วก็ไปคิดดูว่า อืม เท่าที่สังเกตดูตัวคุณเองช่วงเนี้ย คุณก็ไม่ได้มีใคร แล้วคุณก็เป็นคนที่ให้ใจกับเขาระดับหนึ่ง เขาก็ควรที่จะให้ใจกับคุณระดับหนึ่งด้วย ดังนั้นนะคะ Two of Cups เขาอยากให้คุณมากๆ แต่อย่างที่บอกมันมาติดอยู่ตรงที่ว่าตัวคุณเองนั่นแหละ มีปัญหาในช่วงนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าปัญหาใดๆเนาะ กลายเป็นว่าพอคนนึงพร้อมอีกคนนึงไม่พร้อมซะงั้น อ่ะ เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มเติมก่อนนะคะ ว่ามีอะไรเพิ่มมาอีก อืม โอ้ ไม่ต้องเครียดนะคะ เข้ามาดูแล้วอย่าเครียด ค่อยๆ บอกเข้าไปว่า ตอนนี้เราอย่างงู้นเราอย่างนี้ก็ว่าไปอะ แล้วก็ Three of Pentacles ขออีกหนึ่งใบแล้วเดี๋ยวเราล้างไพ่โอเคค่ะนี่เป็นคุณแล้วเนี่ยเอ้าคุณไม่พร้อมจริงๆนะตอนนี้เขาพร้อมแต่คุณไม่พร้อม เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเขาอุตส่าห์มาพร้อมกับความรัก เอาเอาเอาตรงๆนะสำหรับบางกรณีเนาะถ้าเขากลับมาแล้วคุณไม่พร้อมจริงๆนะคุณต้องแจ้งให้เขารู้ว่าเรื่องอะไรที่คุณไม่พร้อมเพราะเท่าที่ดูแลดูเหมือนว่าพอเขากลับเข้ามาปุ๊บคุณเครียดเลยอะ แต่เราก็พอเข้าใจได้ว่าทำไมคุณถึงจะต้องมีความเครียดเกิดขึ้นถ้าคนคนนี้กลับมาจริงๆเนื่องจากเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมาก ค่ะขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้กล้องมันตัดไปเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่เลยเอาเป็นว่า แล้วถึงไหนแล้วจำไม่ได้เลยเอามาเริ่มต่อกันเลยว่า กลายเป็นว่าพอเขากลับเข้ามาแล้วเขาพร้อมแต่คุณไม่พร้อมดังนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามที่คุณไม่พร้อมนะคุณต้องบอกเขาแต่เราก็เข้าใจคุณว่าทำไมคุณไม่พร้อมเพราะว่า ดูคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองมากๆแล้วคือจะเอาอะไรเอาให้ได้เดี๋ยวนั้นแล้วพอกลับเข้ามาปุ๊บก็จะเอาปั๊บจะเอาเดี๋ยวนี้เลยไม่ไม่ไม่ให้เวลาคุณตัดสินใจ เพราะฉะนั้นนะคะดูไปดีๆก่อนดูไปดีๆเพราะว่ามันมี Magician เข้ามา Magician ก็คืออะไรที่แบบอาจจะพลิกไปในทิศทางที่มันไม่คาดฝันได้ในลักษณะที่ว่ามาตอนแรกดีๆแล้วกลายเป็นไม่ดีแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะเพราะว่าเท่าที่เปิดไพ่มาไพ่มันโอเค อย่าเพิ่งไปซีเรียสตรงนั้นเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือ เอ่อ ต้องดูเขานิดนึงว่าเขาจะกลับมาในรูปแบบไหนแต่เท่าที่ดูอย่างที่บอกเนาะไพ่ออกมาโอเคอ่ะเดี๋ยวขอเราล้างไพ่นิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดใหม่กันว่าพลังงานจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากที่เขากลับเข้ามายืดหยิบยื่นความรักให้ จะมีการเสียใจจะมีเรื่องดีๆอะไรบ้างไหม อ่ะล้างพอประมาณนะคะแล้วเดี๋ยวสับใหม่เนาะ อุ้ย อ่ะโอเค ดูกันต่อนะว่าหลังจากที่เขาเข้ามา เพิ่มความชัดเจนหยิบยื่นความรักให้แล้วมันจะยังไงต่อไปนะคะคุณจะพร้อมคุณจะยังไงบ้าง อาจจะติดเรื่องงานเรื่องการก็ได้เนาะที่คุณไม่พร้อมเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ โอเคอ่ะมาดูกันสิมีอะไรบ้างเอา สามถ้วยอ่ะ แลดูน่าจะเคลียร์ได้อยู่เนาะนี่อะ Hanged Man เห็นไหมโอ้คุณไม่พร้อมจริงด้วย หรือว่าคุณเริ่มมีคนใหม่ไปแล้ว แอบเสียใจหายไปนานแน่เลย Queen of Pentacles อันนี้นะ กลายเป็นว่า อาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณเคยคุยก็ได้เนาะแล้วคุณไปคุยกับคนใหม่ที่ไม่ชัดเจนอีกหนึ่งคนก็เป็นไปได้อีกนะ อันนี้เอาจริง แล้วก็ The Hierophant ค่ะ อืม เราเริ่มรู้แล้วล่ะว่าทำไมคุณ The Empress คุณถึงไม่พร้อม แอบแอบรู้สึกหงอยๆนิดนึงเปิดไพ่มา แล้วก็ Four of Cups หมายถึงการปฏิเสธ ว้าว อ่า Two of Wands อันนี้ฉีกแนวของทุกคลิปที่ทำมาหมดเลยค่ะ แปดเหรียญ อ่ะ อันนี้บางกรณีบางคนจริงๆเลยนะคะ ต้องย้ำ ย้ำ ย้ำ ย้ำว่า คนคนนี้น่าจะเป็นคนเก่าของคุณที่ คุณเคยคุยด้วยแล้วไม่ประสบความสำเร็จแล้วห่างหายกันไป ทีนี้บังเอิญบังเอิญว่าเขากลับเข้ามา เขาพร้อมแล้วแต่คุณไม่พร้อม เพราะคุณไปพร้อมกับคนอื่น อืม อารมณ์เหมือนคุณไม่พร้อมแล้ว แล้วคุณไปพร้อมกับคนอื่นนึกออกไหมคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่ามันสลับกันได้เนาะอาจจะเป็นคุณที่กลับไปหาเขา แล้วเขาไปพร้อมกับคนอื่นแล้ว นึกออกไหม ดังนั้นเลยอันนี้ไม่ได้ขายของเนาะแต่คือด้วยความที่พลังงานมันเป็นอย่างเงี้ย ทุกคลิปเลยคลิปไหนที่พลังงานประหลาดประหลาดเราจะแนะนำให้มาดูต่อ อันนี้มาดูต่อได้นะคะ จะถามคำถามหรือคุยไลน์ก็ว่าไป เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วคือว่า อีลุงตุงนางมาก อีลุงตุงนางแบบสุดๆเลย คุณนะ น่าจะเริ่มต้นคุยกับคนอื่นไปแล้ว แล้วเขากลับมาในช่วงระยะเวลาที่คุณเองไม่พร้อม เพราะว่าคุณเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ต่อให้ไม่ใช่เป็นตัวบุคคลนะคะ คุณอาจจะไปเริ่มต้นทำงานทำการของคุณที่คุณต้องโฟกัสมากๆ คุณอาจจะกำลังเริ่มต้น หมายถึงว่าย้ายที่อยู่ใหม่ย้ายบ้านใหม่หรืออะไรก็ตามแต่ ที่คุณคิดว่าคุณจะมีชีวิตใหม่แล้ว แล้วคุณจะละทิ้งคนคนนี้ไป คุณจะไม่นึกถึงแล้ว แล้วมันทำให้เขาไม่ใช่มันทำให้เขาสิ มันกลายเป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเขาพร้อมกลับเข้ามาพอดี แล้วคือต่างๆนานาแล้วมันไม่ไปในทิศทางเดียวกัน อุ้ยเหงื่อแตกเลย อ่านคลิปนี้แล้วเหงื่อแตกเลยจริงๆนะ คือคือคือมันเป็นความรักไหมเป็นความรักค่ะ อย่างที่บอกเนาะเขากลับเข้ามาด้วยความรักที่เขาจะมาเสนอให้คุณนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่มันออกมามันกลายเป็นว่าตัวคุณเองอะ คุณไปเริ่มต้นสิ่งอื่นๆแล้ว อื่นๆในที่นี้ แลดูเหมือนว่าคุณ move on ไปแล้ว Move ไปแล้ว แล้วไปทำอย่างอื่นแล้ว คุณไปเป็น The Empress ของตัวคุณเองแล้ว คุณอยู่ด้วยตัวคุณเองแล้วคุณก็แฮปปี้แล้ว แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่ากลับมาทำไมตอนนี้ ตอนที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ของเราได้เอง ตอนที่เราเริ่มสร้างนู่นสร้างนี่ของเราได้เอง เท่าที่ดูนะคะ เราไม่เห็นคุณไปเริ่มต้นใหม่กับใครหรอก แต่มันเหมือนกับประมาณว่าคุณเองคุณตัดคนคนนี้ได้แล้วระดับหนึ่งแล้วเขากลับเข้ามา แล้วมันทำให้จิตใจคุณหวั่นไหวอีกครั้ง ดังนั้นเลยเนาะ อันนี้อยู่ที่สิทธิส่วนบุคคลแล้วว่าเขากลับเข้ามาคุณจะเอายังไงต่อ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลในการที่จะตัดสินใจสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง คุณจะเริ่มต้นใหม่กับเขาหรือเปล่า นั่นอีกเรื่องนึง แต่อย่างที่เราบอกเนาะ กลับเข้ามาแล้วก็ดูดีๆก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจรีบร้อนไป เพราะว่า ด้วยความที่ห่างหายกันไป เราก็ต้องดูพฤติกรรมเขานิดนึง ตรวจสอบก่อนนิดนึงว่ากลับมาจะมาอยู่ยาวจริงๆ หรือว่าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกอีกมันก็ไม่ไหวนะ ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มอีกสามใบนะคะ แล้วเรามาดูไพ่ Affirmator กันบ้างเนาะ Page of Pentacles อู้ถอนหายใจเลย The Magician อ่า อืม The Chariot เอาเป็นว่าการกลับมาของเขานะคะ ย้ำนะว่าไม่ได้อาจจะเกิดขึ้นกับทุกคนเนาะ เหตุการณ์อาจจะตรงกัน แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้จะแตกต่างกันไป เขาจะกลับมาทำให้จิตใจคุณหวั่นไหวอีกครั้งหนึ่งเราบอกเลย เขาจะกลับเข้ามาทำให้จิตใจคุณหวั่นไหวอีกครั้ง และเป็นการหวั่นไหวที่แบบสั่นสะเทือนแบบ แปดจุดแปด ริกเตอร์เลย ค่อนข้างใหญ่เลย จนคุณมีความรู้สึกว่า เอ้า ไอสิ่งที่เราพยายามทำมาตลอดหลายๆเดือน ตลอดเวลาที่ผ่านมานี่คือศูนย์เปล่าหรือนี่ อุตส่าห์แบบเดินออกมาได้แล้ว จะกลับมาทำไมประมาณนั้น ดังนั้นเลยนะคะ อย่างที่บอกเนาะ คิดดูดีๆ ตัดสินใจดีๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจอะไรไป คิดดูก่อน แล้วก็ดูเหตุการณ์ดูความประพฤติเข้าไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Affirmator ด้วยนะคะว่า ไพ่เขาจะบอกอะไรเราบ้าง ตัวเขาเอง ขอกี่ใบดีวันนี้ สิบใบเหมือนเดิม อ่ะ อ่ะ ตรงเป๊ะที่เขาเข้ามา เขาบอกว่าเขาอยากอยู่กับคุณค่ะ เอ้า แต่คนนี้ <laughs> เราก็บอกว่าไม่พร้อมสำหรับการมีความรัก เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านกันทีเดียวเนาะ เอ๊ะ หรือว่าคุณ อันเนี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยมาสรุปแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นได้ทั้งสองอย่าง เขาคิดถึงรอยยิ้มของคุณค่ะ ต้องรักตัวเองก่อน โอ้ อันนี้มันเหมือนคุณ มันเหมือนเขาบอกคุณ แล้วก็คุณบอกเขา เหมือนเขาบอกคุณ แล้วก็คุณบอกเขาเลย อันนี้เอาจริงนะ สลับไปสลับมา อ่ะ อีกใบหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ จริงๆนะคะ กลายเป็นว่าเหมือนคุณบอกเขาเลยคลิปนี้ หลายๆคำ เดี๋ยวเราค่อยมาแยกเนาะ อ่ะ แล้วก็เขาบอกว่าความงาม ความสวยงาม ความรูปหล่อของคุณ บุคลิกภาพของคุณไม่เหมือนใคร แล้วก็มีความรู้สึกให้คนอื่นไปแล้ว โอ้ คุณหรือเปล่านี่ อืม โอ้ รูดมือแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัว ว้าว เป็นคลิปที่แบบพลังงานสลับด้านกันเฉยเลยจ้ะ งงมาก อ่ะ ตอนนี้อยากจะกอดคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็เขาชื่นชมในความเข้มแข็งของคุณนะคะ ก็แง่ล่ะ เข้มแข็งจน move on ได้แล้วอะใช่ไหม เอาเป็นว่านะ มันกลายเป็นว่า เดี๋ยวเราจะแยกให้ดูเนาะว่าอะไรที่เขาบอกคุณแล้วอันไหนที่คุณบอกเขาบ้าง เพราะเท่าที่ดูคุณดู move on ไปสักระยะหนึ่งแล้ว ถึงจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะ แต่ว่าเท่าที่ดูคุณทำสำเร็จในส่วนหนึ่งแล้วเนาะ เพราะคุณขี้เกียจรอคอยอะไรที่มันไม่เกิดขึ้นจริงสักที ดังนั้นเลยนะคะ เอาสิ่งที่คุณอยากจะบอกเขาก่อนดีกว่า คุณอยากจะบอกเขาว่าตอนนี้คุณไม่พร้อมสำหรับการมีความรัก อาจจะพร้อมสำหรับคนอื่นแต่ไม่พร้อมสำหรับเขานะ แล้วคุณก็บอกเขาว่าคุณเนี่ยต้องรักตัวเองก่อน รักตัวเองมากขึ้นกว่านี้ แล้วคุณก็บอกเขาว่าคุณไม่รู้สึกถึงการเชื่อมโยงระหว่างเราอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าคุณ move on ไปแล้ว อู้ แล้วคุณก็บอกเขาว่าตอนนี้ความรู้สึกของคุณน่ะอยู่กับสิ่งอื่นๆ ไม่ได้อยู่ที่เขา คุณต้องการพื้นที่ส่วนตัว อย่ามากวนคุณเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะ พื้นที่ส่วนตัวมันขึ้นมาเหมือนกันเป๊ะเลยว่า เขาเข้ามาทำให้จิตใจคุณหวั่นไหวมากๆ เพราะฉะนั้นเนาะ ถ้าไม่ต้องการเขานะคะ บอกเขาไปตามที่ไพ่ออกมาอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้เคลียร์ อ่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณบอกเขาไปแล้วเนาะ ด้วยความที่คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมามันก็เจ็บพอแล้ว ความไม่ชัดเจนของเธอที่ทำให้ฉัน มันเจ็บมากพอแล้ว ต่อไปฉันรักตัวเองมากขึ้น ฉันไม่รักเธอแล้วนะ ฉันจะรักตัวเองมากขึ้น ฉันจะไม่เสียเวลาไปรักคนอื่น ต้องรักตัวเองก่อน นั่นแหละคือสิ่งที่คุณบอกเขา แล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่า เขาชื่นชมในความเข้มแข็งของคุณ อันนี้หมายถึงว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ด้วยเนาะ การ move on อะไรต่างๆ นานาเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากจะกอดคุณมากๆ เขาอยากจะอยู่กับคุณ เขาคิดถึงรอยยิ้มของคุณ แล้วก็ความงามของคุณจากข้างในอะค่ะ แล้วก็บุคลิกภาพของคุณนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นๆ โอ้ เอาจริงแอบเศร้านิดหน่อย เพราะอะไร คนเรามีความรู้สึกต่อกันแต่มาตอนที่ไม่พร้อม ซึ่งไม่พร้อมในขณะนั้นก็อาจจะมีคนของเขา อาจจะติดงานติดการ การเงินไม่ดีหรืออยู่ไกลอะไรก็เป็นได้เนาะ คือเหตุผลร้อยแปดพันเก้าเลยที่มันจะเกิดขึ้น ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ ย้ำนะคะว่าสถานการณ์สถานการณ์อาจจะตรงสำหรับหลายๆคนเนาะ แต่ว่าผลลัพธ์อาจจะไม่ตรง สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือ พอเราไม่พร้อม เขาพร้อมขึ้นมา มันจะสลับกันไปอย่างเงี้ย สลับกันไปสลับกันมา เพราะฉะนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ขอให้เข้มแข็งเนาะ แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคนี้ผ่านไปให้ได้ เดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ อ่ะ เรารู้สึกยังค้างคาใจ เพราะด้วยความที่อย่างที่บอกคือคลิปคลิปเนี้ยเป็นอะไรที่ unexpected มาก ก็คือเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายว่าไพ่มันจะออกมาแบบนี้ ด้วยความที่ตั้งแต่ทำคลิปมา ไม่เคยเกิดขึ้นเลยว่ากลับมาแล้วคุณ move on ไปแล้วไม่เอา แต่กลายเป็นว่าคลิปนี้เปิดขึ้นมาคือคุณปฏิเสธทุกข้อเลยคือ คุณต้องการพื้นที่ส่วนตัว คุณต้องรักตัวเองก่อน แล้วคุณคิดว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่โอเคสำหรับคุณ อู้คุณเข้มแข็งมากเลยค่ะ เอาจริงเนาะ มาขอเปิดเพิ่มเติมสักสามใบ เพราะเรายังรู้สึกคาใจ อ่ะ Queen of Cups อ่าไพ่ดีค่ะ ดีมากๆ The Fool ค่ะ อ่า แล้วก็ Nine of Wands กลับหัว แต่ลึกๆในใจคุณนะ ถามว่ากลับมาคุณมีความหวั่นไหวไหมมี คุณลังเลไหม ลังเลว่าคุณจะกลับไปไหม แต่ในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกว่าที่ผ่านมา เอ๊ะ มันก็ทำให้คุณเจ็บพอสมควรเนาะ อ่ะ ดังนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็นแค่ไกด์นำทางนะ ไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องไปทำตามไพ่บอกอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็ที่เราจะบอกอยู่ตลอดเวลาเลย ทุกคนมี free will ในการตัดสินใจ มีสิทธิส่วนบุคคลที่จะต้องตัดสินใจในชีวิตของตัวเอง ดังนั้นให้ไพ่นำทางก็พอ แต่อย่าให้ไพ่แล้วก็คนอ่านไพ่มาชักนำคุณแล้วก็บังคับให้คุณทำนู่นทำนี่ คือตัวคุณเองคุณต้องเป็นเจ้าของชะตาของคุณดังนั้น ต่อให้ออกมาแบบไหนก็ตามแต่อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลย เพราะมันเป็นการทำนายแบบคร่าวๆเนาะ ไม่ได้เป็นการทำนายโดยรวม ไอ้โดยส่วนตัวเป็นการทำนายโดยรวม ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกคาใจ โอเค แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ สำหรับคนที่เจอความรักที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็เข้มแข็งต่อไปนะคะ อ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากไว้แล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปเนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ มีอะไรอยากให้ทำก็เขียนทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ